สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมตัง SongDoHe นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบยีนให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ซึ่งระบบยีนตัวนี้มันจะสามารถเพิ่มแต้มพลังให้เราได้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปตามลำดับนะ อันดับแรกนะครับผมเพื่อนๆจะต้องไปทำ quest กันก่อนนะ ซึ่ง quest นะครับก็คือสอนเล่นโปรแกรมผสมยีน เพื่อนๆจะต้องไปทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนทำ quest เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโต๊ะ craft ยีนนะครับผมอยู่ในตัวสามารถกดวางได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆผสมยีนได้เลย การผสมยีนนะครับ มันจะใช้ item reagent สังเคราะห์นะครับ วิธีหาก็กดตามหาได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งซื้อแล้วก็รับฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมกันก่อนที่จะ craft นะ ว่ารับฟรีมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับก็คือสุ่มหาจากแคปซูลนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตู้แคปซูลริมหาดนะครับ ก็สุ่มมีโอกาสสุ่มได้นะนี่นะครับของมันก็จะมีอยู่ในหน้าพวกนี้อีกนะครับไปเรื่อยๆเลย วิธีจะสุ่มมันได้นะครับก็คือต้องเสียไอติม ส่วนไอติมก็คือมาทำจาก quest นี้นะ วิธีหาต่อมานะครับ กิจกรรมนี้เลยทะเลทรายนะครับผมทะเลทรายพิโรธนะครับเป็น quest รายวันนะ แล้วก็นี่เลยครับผมแข่งรถนะครับสายฟ้านี้อ่ะคือเราจะสามารถรับรายวันนะครับผมก็คือนี่สารรวมตัวใหม่ แล้วก็ reagent สังเคราะห์เพื่อนๆจะต้องมาแข่งนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆแข่งแล้วได้อันดับดีๆอีก แบบนี้เพื่อนๆก็จะได้ของอีกนะครับที่ 1 ก็คือได้ตามนี้เลยที่ 11ถึง50 ได้ตามนี้เลยนะครับและที่ 51ถึง100 นะครับผมกิจกรรมนี้หมดลงในวันที่ 31 เดือน 8 นี้นะครับต่อมานะครับในหน้า10นะครับการฝึกฝนยีน ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะอยู่จนถึงวันที่ 7 เดือน 9 นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เวลาเราผสมยีนเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับอย่าลืมมา craft ยีนกันนะเพราะสุดท้ายเราก็ต้อง craft ยีนอยู่ดีนะครับเพื่อให้เราได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับส่วนของทั้งหมดนี่ก็จะได้ reagent สังเคราะห์มานะครับเอาไว้ craft ยีนนะส่วน item ตัวนี้ก็คือเหมือนตัว re-op อาวุธนะครับก็คือสารรวมตัวใหม่ มันเป็นเชิงประมาณว่าเอายีนมา re-op นะครับเดี๋ยวผมไปทำให้ดูดีกว่าจะได้เห็นภาพ อันดับแรกนะครับ craft ยีนเริ่มต้นนะครับผมแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ craft ยีนมาทั้งหมด 4 อย่างนี้ก่อนนะครับยีนแรกก็คือยีน Active นะครับแล้วเรามากดดูตรงนี้ได้นะครับที่เป็นรูปดวงตาตรงนี้นะยีน Active มันจะบวกอะไรบ้างก็คือ HP เกราะอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆอยากได้สายไหนก็ดูเอานะ มันก็จะเป็นเหมือน feel แบบชุดเกราะหรือถุงมืออะไรของเราเลยครับ ถุงมือก็จะมีแบบบวก damage ส่วนเสื้อก็จะไม่มีแบบ damage นะครับ ซึ่งแต่ละยีนมีความสามารถไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่น ยีนต้านทานมี damage ไหมเพื่อนๆก็มาดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเล็ง damage ไว้นะครับผมยีนปลุกพลังมี damage นะครับ ก็ถ้าใครเล็งออฟตัวไหนไว้ก็เน้นยีนตัวนั้นนะ นี่อย่างนี้ก็มี damage เหมือนกันนะผมยีนสุดยอดพลัง แต่ก่อนที่จะ craft หายีนเทพๆแนะนำเพื่อนๆ craft ยีนให้มันครบ 4 อย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ผมจะ craft ยีนอันดับแรกเลยคือยีนปลุกพลังนะครับ ก็ใช้แร่เป็นเชื้อเพลิงนะครับแร่พวกนี้ผมแนะนำไม่รู้จะแนะนำยังไงดีสำหรับคำว่าคุ้มสำหรับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งอย่างอันเนี้ยมันแพงในตลาดนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจคำว่าคุ้มของเพื่อนเนี่ยคุ้มไม่คุ้มนะครับสำหรับผมอะผมมองว่ามันผมมีเยอะแล้วนะครับผมซึ่งแร่ตัวเนี้ยมันหายากสำหรับผมนะ เมือง 70 มันฟาร์มยากมากๆ ผมก็ใช้แร่นี้แล้วกัน เพราะว่าถึงมันจะแพงแต่มันฟาร์มง่ายนะสำหรับผมนะครับ ผมเลยไม่รู้จะตอบยังไงดีว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ แล้วต่อมาหน้าที่ 2 มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาอันไหน หรือกดด่วนเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสแต่ถ้ากดด่วนเนี่ยมันจะใช้ของเมือง 70 นะครับ ซึ่งสำหรับผมนะไม่คุ้มเพราะว่าเมือง 70 เนี่ยมันฟาร์มยาก ถึงของมันจะถูกก็จริงแต่มันฟาร์มยากนะครับสำหรับผมนะ ผมจะไปใช้เลือกเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็เลือกสิ่งที่เรามีอย่างอันเนี้ยเนี่ยเขาสั่นเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ใช้ไปเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเส้นใหญ่เงี้ยไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใช้ craft ไปเลย โอเค หลังจากนั้นผมก็ craft มาเลยครับ แนะนำเพื่อนๆ craft ให้ครบก่อนนะ 4 ช่อง โอเค อันนี้คือการสุ่มมาผมก็ดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ซึ่งการสุ่มแต่ละออฟเนี่ยดูสถานะตรงนี้นะครับ การค้าพันธุกรรมทำให้เกิดสถานะการกลายพันธุ์ได้ 2-4 สถานะ โอกาสในการสร้าง 2 สถานะ 30% 3 สถานะ 30% 4 สถานะ 40% นะครับ ซึ่งโอกาสการออกมันก็ประมาณนี้นะพูดง่ายๆมันจะมีแค่ 4 ช่องเท่านั้น โอเค ผม craft ตามนี้แล้ว วิธีหาผมก็บอกไปแล้วนะครับต่อไปเราไปดูวิธีซื้อกันบ้างเนี่ยหาจากกิจกรรมตารางนะครับ ก็ตามที่เขาเขียนเลย หรือเข้ามาตรงนี้แนะนำก็คือซื้อนะครับนี่นะครับนี่ก็มีขายนะเนี่ยแสนกว่าถ้าซื้อหมดนะครับเนี่ยอันนี้คือรายสัปดาห์นะโอ้โหซื้อได้เยอะมากรายสัปดาห์ อันนี้ก็มีขายเหมือนกันนะครับตัวรีออฟส่วนอันนี้จะเป็นตัวล็อกค่าสถานะของการผสมสายพันธุ์นะครับพูดง่ายก็คือล็อกออฟม่วงนั่นเองแหละนี่ครับร้านค้าพิเศษนะครับสำหรับคนเติมรายสัปดาห์และรายเดือนนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับผมให้ซื้อนะครับโอเค หน้านี้จบแล้วนะครับ ต่อไปการผสมยีนนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเพื่อน craft ยีนมาครบ 4 อย่างแล้วนะครับ ให้เพื่อนถอดรหัสยีนนะครับ ก็คือเอายีนเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ นี่ แล้วแต้มก็จะเพิ่มนะครับผม แนะนำให้เพื่อน craft ทั้งหมด 4 อย่างก่อนนะ เพื่อที่จะได้เพิ่มแต้มตัวละครเรานะครับทำยีนมาเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาการผสมยีนก็คือเพื่อนๆจะต้องมียีนตัวเดียวกันซ้ำกันนะครับผม เพื่อมาผสมกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมเมื่อกี้ผม craft ยีนปลุกพลังมานะครับผม แล้วก็ดูก่อนว่าไหนดีกว่ากัน อ่ะ อันนี้ดีกว่านะครับ กดมันมาอันแรก นี่คือสถานะของยีนนะครับ เราจะสามารถกดล็อกได้ด้วยนะครับ ต่อมาอันที่ 2 ที่มีซ้ำกันนะครับ ก็มาผสมกัน Critical อ่ะผมจะลองตัวนี้ดูนะครับนี่เราจะเสียวัสดุไอเทมชิ้นนี้ไปนะครับสารรวมตัวใหม่3ชิ้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกดล็อกจะเสียค่านี้ไปด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มันยังล็อกได้แค่อันเดียวนะครับผมโอเคแล้วผมมีอันนึงพอดีเลยแต่ผมไม่ล็อกนะครับเพราะว่ารอล็อกออฟม่วงทีเดียวเลยโอเคเราก็ผสมยีนไปเลยครับให้ได้ยีนที่ดีกว่าอันนี้176อันนี้147รวมตัวกันกลายเป็นยีนม่วง โอเคเหมือนจะดีเอ้ยดีแล้วดีอยู่ครับ critical แล้วก็ damage ต่อจุดอ่อนโอเคครับผมดีกว่าเดิมนะครับถ้าดีกว่าเดิมนี้เราก็กดใช้ไปเลยครับผมยีนนะครับจะมีสีอะไรกันบ้างสีที่1นะครับคือสีขาวนะครับก็คือยีนที่แบบกากๆแบบนี้แหละนะครับสีขาวเหมือนผมเนี่ยต่อมายีนที่2ก็คือสีเขียวนะครับเราเพิ่งได้เมื่อกี้เลยนะครับผมยีนสีเขียวนี้พูดง่ายๆการผสมยีนเนี่ยมีโอกาสเพิ่มเป็นสีอื่นๆนะครับมีทั้งหมด4สีตอนนี้นะครับที่ผมรู้สีเทาสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีม่วงนะครับไม่รู้จะมีสีทองอีกหรือเปล่านะแต่ปัจจุบันเห็นแค่สีม่วงนะครับซึ่งการผสมยีนเนี่ยมีโอกาสเลื่อนขั้นเป็นสีใหม่ๆได้นะครับผมอย่างเมื่อกี้เลยที่ผมคราฟมาเป็นสีเขียวนะครับซึ่งยีนสีเขียวตัวนี้เห็นไหมครับค่าพลังเพิ่มขึ้นมาเป็น216เลยนะครับตัวเดียวถ้าเกิดผมมีสีเขียวอีกนะครับ2-3ตัวนี้ก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะครับก็อย่าลืมมาทำยีนกันนะครับแนะนำยีนเนี่ยมันคือสิ่งที่เพิ่มพลังให้เราเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับแพทนี้นะซึ่งสถานะของยีนที่ผมมีนะครับมันก็จะบวกตามในช่องนี้เลยครับผมนี่นะครับค่าสถานะสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆอยากจะรีออฟให้ได้ยีนอะไรกันบ้างเพื่อนๆก็มากดดูตรงนี้นะครับไม่ต่างอะไรกับสุ่มออฟปืนเลยนะโอเคครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองกูไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.